และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอน เลือดสลัดจ้าวทะเล บทที่ 127 รายงานจากแมวมอง ขอเชิญครับ หน่วยสอดแนมที่ปล่อยขึ้นยังจังหวัดชายแดนของเขาทำงานรุดหน้าอย่างได้ผล รายงานทางวิทยุทยอยมาเป็นละลอก คนเหล่านั้นค้นพบเป้าหมายต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกำลังคนที่สังกัดอยู่ภายใต้อานัตของเหล่าร้ายโดยตรงชนิดที่พร้อมจะหยิบอาวุธขึ้นปฏิบัติตามคำสั่งได้ทุกขณะหรือกลุ่มประชาชนสุจริตที่กำลังเคลิบเคลิ้มคล้อยตามไปกับแขนโฆษณายุยงแบบพวกมากลากไป เพียงกางแผนที่แสดงรายละเอียดของทั้ง3จังหวัดออกไปและตรวจสอบดูกับกระแสรายงานที่ส่งเข้ามา ฤทธีก็สามารถที่จะมองเห็นภาพปรุโปร่งว่าแหล่งสอนศาสนาที่ไหนบ้างอันเป็นแหล่งที่มหาทูตแทรกซึมเข้าไปจนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นกองบัญชาการ ตำบลหรือหมู่บ้านไหนอันเป็นที่รับแผนการแมงมุมร้ายไว้อย่างเต็มที่ เขตแดนและเป้าหมายที่วายร้ายกำหนดไว้ในอันที่จะสร้างกลียุคปั่นป่วนรวมทั้งแผนวินาศกรรมทางด้านวัตถุ อาศัยความช่ำชองเคยชินกับภูมิประเทศเหล่านั้นมาเป็นอันดีก่อนแล้ว เขาพอจะคาดคะเนรู้จุดของพวกก่อการร้ายโดยตลอด อิหม่ามดาอุสเป็นบุคคลลึกลับที่มีจิตานุภาพแรงกล้าจริงๆตอนหนึ่งในรายงานยาวเหยียดของกองสอดแนมกล่าว เขาสามารถที่จะกุมศรัทธาของชนพื้นเมืองไว้ได้เกือบทั้งหมด ทุกคนเชื่อฟังเคารพบูชาอย่างเทพเจ้าผู้วิเศษขณะนี้เขาปรากฏตนขึ้นบ่อยครั้งส่วนมากเป็นเวลากลางคืนตามสุเหร่าล้างในป่าห่างจากตัวเมืองและสถานที่เปลี่ยวลับตามีสาวกบริวารและผู้ศรัทธาเลื่อมใสไปร่วมชุมนุมคับข้างเป็นการเรียกชุมนุมอย่างลับๆการปลอมแปลงแทรกซึมเข้าไปยังที่ชุมนุมเหล่านั้นเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง เพราะขณะที่เขาปรากฏกายนั้นจะแวดล้อมไปด้วยเหล่าสาวกบริวารที่ภักดีมีกำลังอาวุธพร้อมและมีการตรวจตราดูแลทดสอบผู้ที่จะเข้าไปร่วมประชุมอย่างเข้มงวดถ้าจับได้ว่ามีการแปลกปลอมหรือไม่ใช่พวกเขาโดยแท้ย่อมหมายถึงชีวิต ทุกคนจะมองเห็นเขาได้ก็ต่อเมื่อเขายืนเทศนาหรือกล่าวสุนทรพจน์ในท่ามกลางที่ชุมนุมเท่านั้น ยังไม่สามารถสืบทราบได้ว่าการมาปรากฏตัวหรือการจากไปภายหลังจากที่ได้สิ้นสุดพิธีชุมนุมแล้วนั้นเขามีวิธีการอย่างไร มันเต็มไปด้วยความลึกลับแบบอำนาจเวทมนต์หรือมิฉะนั้นก็วิทยากล ดาอุสมีสาวกใกล้ชิดซึ่งจะปรากฏกายขึ้นพร้อมกับเขาทุกขณะอยู่4คน แต่ละคนเป็นฮัจจีใหญ่ที่มีคนนับถือเลื่อมใสอย่างมากมายทั้งสิ้น นอกจากนั้นแวดล้อมในระยะใกล้ชิดตัวเขาขณะที่ปรากฏตนขึ้นนั้นจะเป็นหน่วยคุ้มกันมีอาวุธทันสมัยครบมือประมาณ20คนตีวงล้อมเป็นรัศมีเพื่อสอดส่องดูภัยใดๆอันจะมีมาถึงอิหม่ามใหญ่อย่างจู่โจม คนเหล่านี้สังเกตดูรู้สึกว่าจะเป็นหน่วยกองกำลังจากโจรจีนแต่ปลอมแปลงโดยเครื่องแต่งกายเป็นอิสลามิกชนแท้จริงที่มาร่วมชุมนุมทั้งหลาย อาวุธจะถูกแอบซ่อนมิดชิดอยู่ในเครื่องแต่งกายรุ่มร่าม จะเปิดเผยออกมาก็เฉพาะเมื่อเกิดเหตุที่จะต้องป้องกันนายใหญ่เท่านั้น เขาจะเรียกตนเองว่าทูตจากสวรรค์ผู้ถือโองการของพระผู้เป็นเจ้ามาโปรดอิสลามิกชนทุกคน ลักษณะของเขาเป็นชายแก่ ผมและเครายาวในเครื่องแต่งกายอันเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา คทายอดจันเสี้ยวอุ้มดาวจะถืออยู่ในมือขวาของเขาตลอดเวลา การแสดงของเขาที่ได้กระทำต่อบรรดาลูกศิษย์และผู้เลื่อมใสของเขาทั้งมวลเป็นไปในแบบอิทธิปาฏิหาริย์ผิดไปจากกฎของพระคัมภีร์นานาประการ แต่ทุกคนก็เลื่อมใสเขาอย่างแน่นแฟ้น มีการหุงน้ำมันรับรักษาโรคภัยโดยอำนาจเวทมนต์และการอันเป็นมายาศาสตร์ที่ยังสืบสวนพิสูจน์ไม่ได้อีกสารพัดวิธี รวมทั้งการสำแดงตนให้เห็นว่าเขาสามารถล่องหนหายตัวและมีวาจาสาปแช่งอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งในการปรากฏตนของเขา เขาจะกล่าวถึงศาสนาเป็นจุดเริ่มแรก ครั้นแล้วก็กล่าวถึงภาวะการเป็นอยู่ของราษฎรอิสลามในเขต4จังหวัดทั้งหลาย กล่าวถึงเชื้อชาติและศาสนาซึ่งมีการยกอุทาหรณ์และพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นชาติเดียวกับเผ่ามาลายันในรัฐมาลายูปัจจุบันนี้ รวมทั้งข้อกล่าวอ้างปลุกปั่นและยุยงนานาประการในอันที่น่าหวั่นเกรงว่าจะเป็นผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เกี่ยวกับปัญหาดินแดนและเชื้อชาติ หลักใหญ่ในการกล่าวอ้างของเขาก็คือกรณีสูญหายลึกลับของสส.สุบินเบนมหามุด และการถูกฆาตกรรมลึกลับของจุฬาราชมนตรีรวมทั้งบุคคลสำคัญอีก 2-3 คนของอิสลามภาคใต้ สุบินเบนมหามุดเป็นกรณีสำคัญยิ่งใหญ่ที่อาจนำไปสู่จุดปะทุเดือดในเร็ววัน หลักการปลุกปั่นและยุยงเช่นเดียวกันนี้กำลังระบาดไปทั่วขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ได้พยายามแทรกซึมเข้าไปร่วมในการชุมนุมเทศนาของอิหม่ามดาอูด2 ครั้ง คำปราศัยของเขาได้ลอบบันทึกเป็นหลักฐานไว้ได้แล้วแต่ไม่สามารถจะลอบถ่ายภาพของเขาขณะที่ปรากฏตนอยู่ท่ามกลางบริวารได้เพราะสถานที่มืดสลัว ใช้ใต้และคบเพลิงแทนแสงสว่าง ในคืนแรกเวลาเดียวกับที่เราสองคนปะปนเข้าไปมีบุคคลหนึ่งในจำนวนผู้ร่วมชุมนุมทั้งหลายได้ใช้แสงแฟลชจู่โจมเข้าถ่ายภาพของเขาอย่างกระทันหันและพยายามผละหนีแต่บุคคลผู้นั้นหนีไปได้ไม่ไกลทั้งที่มีอาวุธติดตัวและได้ยิงต่อสู้ขณะแหกหนีเขาถูกจับได้และเรารู้ภายหลังว่าเป็นสายลับของรัฐบาล เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่งบุคคลผู้นั้นต่อมาได้มีผู้คนพบว่าศพถูกใส่กระสอบมาทิ้งไว้กลางเมืองแขนขาทั้งสี่ด้านด้วนหายไปและในตาถูกควัก ตามแหล่งซ่องสุมในที่ลับกลางสวนยางและป่าหลายแห่งกำลังอาวุธถูกส่งทยอยเข้ามาเป็นระยะและมีโจรจีนเป็นผู้ควบคุมฝึกสอนการใช้อาวุธทุกหน่วยไป โจรจีนเหล่านี้ไหลเข้ามาทางบกและทางน้ำสำหรับเส้นทางเดินลับที่ถ่ายเทเข้ามาในเขตไทยเหล่านี้ได้ทำแผนที่ไว้แล้วและกำลังสืบทราบเพื่อทำแผนที่ต่อไปโดยพิจารณาเผินๆแล้วกำลังโจรจีนหน่วยนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกันกับวิถีทางเดินของอิหมัมดาอูส แต่เราสืบได้แน่ว่าร่วมอยู่ในแผนการอันเดียวกัน วินาศกรรมเริ่มมีประปรายตามเขตตำบลรอบนอกโดยมากเกี่ยวกับการเผาโรงเรียนและหมู่บ้านของบุคคลที่กระด้างกระเดื่องต่อลัทธิทูตสวรรค์ ในรอบ7 วันที่แล้วมามีปรากฏการณ์เหนือท้องฟ้าให้เห็นยังท้องที่ต่างๆทั้ง3จังหวัด3 ครั้งและ2 คืนที่ผ่านมานี้ก็เริ่มจะถี่ขึ้นอีก ทุกครั้งที่ปรากฏจะเป็นเวลาดึกสงัดท้องฟ้ามืดสนิทและมีเมฆลอยต่ำ ลักษณะของปรากฏการณ์เป็นธงของประเทศกลุ่มชาวซาอุดิอาระเบียพื้นเขียวอักขระขาวจารึกคำสรรเสริญคุณพระผู้เป็นเจ้า คู่กับรูปคทาลักษณะอันเดียวกับที่ถืออยู่ในมือของอิหมัมดาอุส ปรากฏการณ์ชนิดนี้มีอิทธิพลครอบงำอยู่เหนือจิตใจของราษฎรอิสลามใหญ่ยิ่งเหลือที่จะกล่าว ทุกคนเชื่อมั่นว่าเป็นมหาสุภนิมิตของพระผู้เป็นเจ้าที่สำแดงให้เห็นยืนยันในความเลื่อมใสศรัทธาต่อดาอุสผู้อ้างว่าเป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าขึ้นอีก ปรากฏการณ์ดังกล่าวจะอุบัติขึ้นเป็นเวลาประมาณ 10-30 นาทีเป็นอย่างสูงและแล้วก็อันตรธานหายไป สันนิษฐานตามที่ได้เห็นลักษณะปรากฏการณ์นั้นว่าเหล่าร้ายใช้กระจกสไลด์ขนาดเขื่องมีภาพที่ต้องการจะให้ปรากฏขึ้นอยู่ในกระจกและใช้ไฟฉายมหายักษ์ประกอบด้วยเลนส์ขยายฉายส่องผ่านกระจกสไลด์นำภาพขึ้นไปปรากฏติดอยู่กับผนังเมฆขาวซึ่งใช้แทนจอรับภาพโดยนำขึ้นไปตั้งฉายยังยอดเขาอันเป็นตำแหน่งสูงซึ่งจะต้องตราเตรียมไว้ตามจุดต่างๆที่ต้องการ จะให้ประชาชนเห็นอย่างถนัด สำหรับเมฆขาวแทนจอรับภาพนั้นไม่ทราบแน่ว่าจะใช้ก้อนเมฆตามธรรมชาติเมื่อได้โอกาสเหมาะหรือใช้โดยการปล่อยม่านควันวิทยาศาสตร์ขึ้นไป ได้พยายามติดตามสืบสวนอย่างใกล้ชิดเพื่อจะค้นหาตำแหน่งฉายสไลด์นี้ให้ได้แต่ยังไม่ได้ผล ตำแหน่งอันเป็นต้นเหตุสำแดงปรากฏการหลอกลวงประชาชนเหล่านี้เป็นสถานที่เร้นลับมาก และสังเกตดูจะเลือกปรากฏขึ้นเขตรอบนอกห่างตัวเมืองออกไปซึ่งเป็นเขตที่อยู่ของราษฎรผู้งมงายไม่มีการศึกษาเพื่อหวังผลในด้านการจูงจิตเป็นแผนการโฆษณาชวนเชื่อที่ได้ผลอย่างมหาศาล การปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลและกำลังของเหล่าร้ายบางส่วนถี่ขึ้นเป็นลำดับทั้งด้านตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งปะทะกับหน่วยโจรคอมมิวนิสต์มาลายูที่พยายามจะข้ามแดนเล็ดลอดเข้ามาและตำรวจภูธรร่วมกับกองกำลังพิเศษจากกรุงเทพอันปะทะกับพวกก่อการร้ายภายในอยู่อีกส่วนหนึ่ง ทั้งเขต3จังหวัดได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเมื่อ6 นาฬิกาของเช้าวันนี้เอง เต็กหัวหน้ากองสอดแนมผู้ผ่านการศึกษาในขั้นดีของเขาให้ข่าวได้อย่างละเอียดและตรงเป้าหมายที่เขาต้องการที่สุด พยายามสืบให้ได้ว่าอิหม่ามดาอุสจะมีการประชุมบริวารอีกที่ไหนเมื่อไรและรายงานมาให้รู้ล่วงหน้าด่วน เขาให้กัสตารีสั่งการไปยังบนบกหน่วยสอดแนมตอบรับทราบคำสั่งและก็ให้ทวนรับหน้าที่ติดต่อกับทางกรุงเทพแบ่งกันคนละส่วนกับกัสตารีถ่ายทอดข้อความทั้งหมดที่ได้รับจากหน่วยสอดแนมรายงานให้ขมทราบ ก็คงจะต้อง จบอีกตอนหนึ่ง กรุณาติดตามบทที่128แขกพิเศษเป็นบทต่อไปด้วยความขอบพระคุณโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ